สวัสดีครับ ช่องพ่อหลอดระเบิด Official ครับ บรรยากาศเต้ล่าแล้วครับ พนักงานเวทีก็กำลังเก็บเวทีครับตอนนี้กำลังเก็บเวที เดินทางต่อครับปั่นพ้นสาทาบอหนองคายครับมาแรงพบปอกันงอน อันนี้เป็นรถลำโพง ครับรถลำโพงจะจอดในตำแหน่งนี้ โอ้เสียงเพลงน่ากลัวมาก ไม่ไปดีกว่า <laughs> กลัวลิขสิทธิ์ มาทางพี่ดีกว่า ไม่อยากครับน้ำแข็งสิ เออได้กัน เมื่อคืนคนเยอะมาก มาแรกที่พบปอกับพี่น้องทางหนองคายครับทางอำเภอทาบอ ครับ มาแรกเนี่ยพบกับทาง ทาบอ หนองคาย อันนี้จะเป็นรถไฟ ฉาก ทีมงาน แดนเซอร์หาอาบน้ำ อันนี้คืออะไร อ๋อเทศบาลโอ้โห สุดยอดเลยครับ เทศบาลตำบลโคกศรี ไม่ใช่เทศบาลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ยังไม่ใช่เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี สเตอร์ เป็นไงลูก หึเบิ่งกันนะ มันที่เศร้าแล้วตัว ไข่ครับ สเตอร์ผมไข่โอ้ยตาย
ผมคุยข่อยบ่เอาให้คือมันเศร้า
เออ ป้านั่งตีล่อรอไหมเขาทำ กูนายเนี่ย <laughs> กูเลยจะตีเหลียง
มันห่วงนะครับ
มันมารู้ดอกติ
นะ
มันมารู้ดอกมันบ่
โอ้ยก็มีคำนั้นออกมาเรียบร้อยท่านละ ไม่เสียแล้วพ่อเขาสวดครับที่เขาสวดอะไร ที่ไม่รู้พ่อถ่ายคลิป
<laughs>
ลงไปถ่ายใหม่ครับ พ่ออยากขึ้นมาใหม่แล้วแต่ไม่รู้อีหลี
บ่ มันบ่รู้ดอกบ่รู้ดอก ไข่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  เอาแน่บ่ครับผมอาจารย์
เขาได้แล้วบ่
ลักษณะ เอาอันนั้นข่อยได้บัดที่นี่ เอ็ดดี้ไปทางไหนเอ็ดดี้
นอนตรงไหนดีบ่
นี่
ผมมุมเลยดีครับ
บ่เห็นนี่ เอ็ดดี้เอาสวัสดีครับผม
เหมือนตาจะหลับเลยครับ
เออ มาเยี่ยมยายเวอร์นอนบ่ทันลุกอยู่ ไข่ ยายเวอร์ว่ะ แม่นครับ ขึ้นไปเยี่ยมยายเวอร์ไข่ เวอร์ไข่เวอร์ไข่ เขาออกปองไหนเนาะบัดนี้เนาะคือสิพารอดเนาะบัดที่นี่เนาะ โอ้นั่นดิปองนั่นสูงอยู่ ย่างไปก่อน เนี่ยบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ทีมงานแดนเซอร์ ทีมงาน อาบน้ำอาบท่า เสร็จนี่เขาเจ้าตัดเลยเต็ม เนี่ย ทีมงานลูกๆเต่าๆ
พ่อกินข้าวหรือยั
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ง พ่อกินข้าวหรือยัง
พ่อกินอัน ต้มเส้นเขาเจ้าขายบ่หมดเขาเจ้าเลยเปิดโรงทานอยู่หั่น
อ๋อมันจะเป็นบนโลกทานว่าก็อื่นขึ้นมาพ่อ
มันบ่ทันได้อืดปานใด เขาเจ้าเลยเปิดโรงทานก็เลย ได้ผลบุญอยู่ในหั่นเลย
ใช่ไหมใส่มาใส่กางเกงที่ยาวๆมัน
ห้องน้ำบ้างบ่นี่
โอ้ยพ่อมีแต่ใบไม้
พ่อ สวมเต็มเลยเลยนะ
นะ
มีแต่ใบไม้ใบหญ้า
พี่แต่เขาตรงเขาฟัง
ต้องไป
ตัวนี้ตัวนี้เต็มแม่นบ่
แม่นครับต้องไป
แม่ ฟัง
เขาตักออกก่อนบ่ได้ติ
<laughs>
เอาเรื่องของอบตบ่ ลูกๆครับ ป๊าด กินน้ำแหน่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกคนทุกคน ได้ยังกิน
ตั๊กแตนแล้วก็
หวี
ได้แนวจิ้มแนวหยังหลายอย่างอยู่ครับ พี่หล่อ
อืม เอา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  กินกินกิน
อันนี้แซ่บแซ่บนะครับ
ไม่ยังนั่น
มันคือหยังก่อนนะ
อืม
ปุ้มปุ้ย แซ่บแซ่บ
กินผู้ใดแซ่บ น้ำหาอันนั้นของเล่นพ่อบ่เห็นนั่นนี่ ของเล่นไม่พ่อแหม อันปูหัวปุกโป่ง หาเอ็ดดี้ ไปที่ไหนบุญนี่ ของเล่นไม่ ไปทางไหนน้อเนาะ โอ้บรรยากาศครับ หน้าเทศบาลตำบลโคกศรีขอนแก่นอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าครับผมวันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมที่แดนเซอร์กำลังหา หม่องอาบน้ำอาบท่าครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกครับผมตอนเย็นอยู่พูดแหละครับทาง ท่าบ่อหนองคายครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อบรรยากาศยามมื้อเช้าหลังเลิกงานครับผมขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม